แต่ถ้าบางที่เนี่ยอย่างผู้ให้บริการโลจิสติกเนี่ยเป็น variable cost 100%เลย ก็คือไม่มีเงินเดือนให้กับพนักงานเลยได้ค่าเที่ยว 100%สวัสดีครับอาจารย์จอที่ปรึกษาโลจิสติกนะครับวันนี้จะมาพูดในส่วนของการคำนวณต้นทุนรถขนส่งสินค้าที่เป็นรายคันว่าในแต่ละคันเนี่ยมีต้นทุนในการขนส่งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการคำนวณยังไงบ้างก่อนอื่นนะครับก็ต้องมีการเก็บต้นทุนรถขนส่งเป็นรายคันก่อนนะปัจจุบันนี้ท่านเก็บรถขนส่งของท่านเนี่ยแยกเป็นแต่ละคันไหมถ้าสมมติมี 5 คันก็เก็บ 5 คันมี 10 คันก็เก็บ 10 คัน 20 คันก็เก็บ 20 คันคันของใครคันของมันนะครับอันนี้คือ step ที่ 1 มีอะไรบ้างก็ 1 ก็คือก็จะแบ่งเป็นตัว fixed cost กับตัว variable cost นะต้นทุน fixed cost ก็คือใช้ไม่ใช้ก็ต้องเสียนะส่วน variable cost เนี่ยใช้มากเสียมากใช้น้อยเสียน้อยfixed cost มีอะไรตัวที่ 1 ก็คือต้นทุนในเรื่องของค่าภาษีรถยนต์ใช้ไม่ใช้เราก็ต้องเสียโอเคไหมผมยกตัวอย่างอันนี้ผมจะพาพวกท่านเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยมาเก็บเป็นรายเดือน อย่างเช่น ค่าภาษีเนี่ยเราจ่ายเป็นรายปีอยู่แล้วนะครับก็หาร 12 ออกมาก็เป็นรายเดือนอยู่ที่ 1,250 บาท ค่าภาษีที่เป็นแปลงออกมาเป็นต่อเดือนเนาะค่าประกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านก็ใส่เข้าไป จากปีก็มาเป็นเดือนก็เป็นอยู่ที่ตัวอย่างนี้ก็คือ 2,500 บาทค่าประกัน อันที่ 3 ก็คือค่าผ่อนรถค่าผ่อนรถท่านมีไหมอยู่ที่ 60,000 บาทต่อเดือน อันนี้ท่านก็ต้องมาใส่นะครับ อันนี้คือค่าผ่อนรถ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมค่าพนักงานขับรถต่างๆใช่ไหมครับ ท่านมีท่านก็ใส่เข้าไปนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ องค์กรนะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะบางบริษัทเนี่ยพนักงานขับรถเนี่ยเป็น fixed cost โดยส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทที่เป็นพวกโรงงานผลิตเนี่ยอันนี้เขาจะจ้างเป็นรายเดือนอยู่แล้วเป็น fixed cost อยู่แล้ว แต่ถ้าบางที่เนี่ยอย่างผู้ให้บริการโลจิสติกเนี่ยเป็น variable cost 100%เลย ก็คือไม่มีเงินเดือนให้กับพนักงานเลยได้ค่าเที่ยว 100%แต่บางองค์กรเนี่ยเป็นทั้ง 2 ส่วนทั้งตัว variable cost แล้วก็ fixed cost อย่างเช่นเงินเดือนอยู่ที่ 6,000 บาท แล้วก็ที่เหลือก็คือค่าเที่ยวและค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆ ใส่ตามจริงนะ อันนี้คือช่องที่1พอเราได้ตัว fixed cost เสร็จมาดูตัว variable cost ต้นทุนผันแปรมีอะไรบ้างครับ ก็มีค่าน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้ท่านก็ใส่เข้าไปนะครับอยู่ที่ 46,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ใส่เข้าไป ค่ายางรถยนต์เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ อยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนก็ใส่เข้าไปนะครับค่าซ่อมบำรุงอยู่ที่ 10,000 บาทต่อเดือนก็ใส่เข้าไป ก็รวม variable cost แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยข้างหลังเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาว่านะครับในแต่ละหัวข้อเนี่ยอย่างเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันคิดกี่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนทั้งหมดเห็นไหมครับเพื่อจะได้เห็นภาพว่าระหว่างคนขับกับต้นทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยหรือต้นทุนต่างๆเนี่ยมันอยู่สัดส่วนมันอยู่ที่เท่าไหร่มาดูต่อมาครับพนักงานขับรถอยู่ที่ 35,000นะครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปก็เป็น 18.25% นะครับหมายความว่าตัวพนักงานขับรถเนี่ยเงินเดือน 35,000เนี่ยนะครับต้นทุนเฉลี่ยทั้งหมดเลยของรถคันนี้อยู่ที่ 18%แล้วก็รวมทั้งหมดเลยออกมาเป็นต้นทุนรวมอยู่ที่ 166,000 1,780 บาท แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะขาดไม่ได้นะครับที่ต้องมาใส่ก็คือพวกค่าดำเนินการต่างๆค่าดำเนินการมันก็จะมีเรื่องของอะไรครับมีค่าใช้จ่ายต่างๆน้องแอดมินต่างๆนะครับค่าธุรการน้องธุรการค่าน้ำค่าไฟค่าจีปาถะค่าส่วนกลางนะอันเนี้ยใส่เข้าไปนะครับบางองค์กรเก็บละเอียดได้ก็เก็บเข้าไปแต่บางองค์กรเนี่ยครับเก็บไม่ได้ก็ประมาณการก็ได้ค่าดำเนินการก็แล้วแต่ละองค์กรก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันอีกถ้าคนเยอะก็ค่าดำเนินการก็สูงใช้พื้นที่เยอะส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณ 15% 15% 20% 25% ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็คือประมาณ 15-25% ในส่วนของค่าดำเนินการแต่ตัวอย่างนี้ผมใส่อยู่ที่ 15% แล้วก็รวมต้นทุนทั้งสิ้นอยู่ที่ 191,763 บาทเดือนนี้นะครับรถคันนี้นะรถทะเบียนคันนี้วิ่งไปกี่กิโลเมตรสมมติวิ่งไปอยู่ที่ประมาณ 8,000 กิโลเมตรของเราก็จะรวมต้นทุนเป็นอยู่ที่ถ้าเป็นบาทต่อกิโลเมตรนะเวลาเราแปลงนะครับแปลงเป็นบาทต่อกิโลเมตรเนี่ยก็อยู่ที่ 23.97 บาทเราก็จะรู้ต้นทุนในส่วนของอะไรครับบาทต่อกิโลเมตรออกมาละว่ารถคันนี้วิ่ง1กิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่ 23.97 สูงไม่สูงไม่รู้ต้องไปเทียบกับรถคันอื่นที่เรามีนะครับยิ่งมีรถมากเท่าไหร่เวลาเก็บต้นทุนตัวของรถแต่ละคันออกมาเป็นบาทต่อกิโลเมตรเนี่ยเราจะเห็นว่าบางคันเนี่ยต้นทุนเนี่ยบาทต่อกิโลเมตรเนี่ยน้อยมากบางคันเนี่ยสูงมากนะครับยิ่งคันไหนวิ่งบ่อยๆใช้งานเยอะๆเนี่ยต้นทุนบาทต่อกิโลเมตรเนี่ยก็จะต่ำลงมันก็จะประเมินได้ว่าอะไรต้นรถคันไหนที่ต้นทุนบาทต่อกิโลเมตรเนี่ยมันสูงเราก็จะได้ไปดูรถคันนั้นนะครับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วมันจะนำไปสู่เรื่องของการแก้ไขปรับปรุงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนในวงการโลจิสติกส์ของพวกเรานะครับสวัสดีครับ ถ้าท่านสนใจหลักสูตรต่างๆทางด้านโลจิสติกส์เรามีสอนทั้งคอร์สออนไลน์และก็ออฟไลน์สามารถเข้าไปติดตามในเพจที่ปรึกษาโลจิสติกส์ได้ครับ